ซ้อมมาดีครับผม
โอ้โหซ้อมมาดีรู้ไหมว่าขึ้นไปเป็นรองเขาอยู่นะ
รู้รู้ครับ
ใช่ไหมไปเป็นรองได้ไงเรามวยยืนในรายการ
ไม่ทราบพี่เขาสดครับ
เหลืออ๋อ
ใช่ครับพี่เขาสดด้วยครับแล้วพี่เขาต่อย
ส่วนแล้วก็ เออแล้วแล้วมาจังหวะที่มาชั่งน้ำหนักน้ำหนักด้วยเนาะเราก็คงคิดว่าได้เปรียบน้ำหนักเราด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นไงบ้างเกมการชกไฟนี้
ก็ ก็นึกไม่ถึงว่าจะน็อกแต่ก็ แต่ก็ซ้อมศอกหน้ามาอยู่แล้วครับ
โอ้ซ้อมซ้อมสองสองไงสองไงยังไงสอง
ศอกครับ
ทัดทัดมาลา
อย่างนี้อย่างนี้ป่ะเฮ้ยทัดมาลาเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห จำได้ไหมว่าว่าเราปล่อยปล่อยศอกไปทั้งหมดประมาณเอ่อถึงถึงห้าถึงร้อยไหมถึงร้อยไหม
ไม่ถึงครับประมาณยี่สิบได้อยู่
โอ้โหยี่สิบ จังหวะที่พี่เขาซึมแล้วก็ค่อยๆโน้มตัวนี่เรารู้ยัง
รู้แล้วครับ
ตอนรู้แล้วใช่ไหม
รู้รู้ตั้งแต่ตอนแตกแล้ว
ตอนแตกโอ
ใช่ครับพอ้ฟันถึงรู้รู้ว่าแตกครับ
โอ้โหตอนฟันศอกนี่รู้เลยว่าแตกเอ๊ะเราก็โดนศอกเขาเหมือนกัน
ใช่ครับ โดนเหมือน
ตรงไหนปูดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าไม่เป็นอะไรเนาะแต่ว่าเขาโดนศอกเราเนี่ย เข้าไปประมาณยี่สิบกว่าครั้งอะนะ
ครับผม
เทวดาก็ ไม่อยู่นะฮะ
ครับ
<laughs> เอาละครับผมวันนี้ก็เกินคาดไหม
เกินคาดครับ
เกินคาดปกติเนี่ยตามคาดเราเนี่ยระวางไว้ยังไงเกมระวางไว้ยังไง
ก็เดินยกสามอยู่แล้วครับธรรมดาครับ
อ๋อมวยเข่าอยู่แล้วนี่
ใช่ครับ
ไอ้ช่วงหลังมีช่วงหลังนี่มีฝีมือด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมีทั้งบู๊ทั้งบุญ
ใช่ครับ
อยู่ที่คู่ต่อสู้เนาะ
ครับ
โอ้โหวันนี้เกินคาดนะฮะ
ครับผม
ปิดเกมยกสาม
ครับผม
นะครับ วันนี้อาชีพเท่าไหร่มีมีไหม
มีอยู่สี่ห้าหมื่นนะ
อ่า จากใครบอกได้ไหม
จากลูกพี่ครับผม
อ่าลูกพี่เนาะสี่ห้าหมื่นก็โอเคเนาะ
ครับผม
รวมค่าตรงค่าตัวด้วยก็โอ้เยอะเหมือนกันแหละ
ครับผม
นะชนะกี่ครั้งแล้ว
ครับ ชนะ เจ็ดครั้งแพ้ครั้งเดียว
เจ็ดครั้งแพ้ครั้งเดียวมีไหมในใจอยากเจอใคร
ไม่มีครับ
ฮะพิกัดเท่าไหร่โชคดีที่สุด
ไม่มี ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบเผื่อทีมงานของสสมัยเขาจะนำข้อมูลนี้ไป จัดในไฟหน้า
ครับผม
นะร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบปอนด์นี่น้องเขาบอกว่าเป็นน้ำหนักที่ดีที่สุดนะ
ครับผม
อ่ะวันนี้ชนะแล้วอยากจะมอบชัยชนะให้กับใครบ้างอ่ะบอกได้เลยฮะ
ก็อยากขอบคุณพี่โอเล่แล้วก็พี่บีแล้วก็
อ่า
Khaomuay ไลออนทุกคนครับวันนี้ทำได้นะครับผม
อ่า โอเล่กมแปดเปล่า โอเล่ไหน
โอโอเล่สมุยครับ
อ๋อโอเล่สมุยอ่า
โอเคครับ
อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วนี่
ยี่สิบสี่ครับ
จังหวัดไหน
กระบี่ครับ
ฝากพี่น้องชอบกับบีนะบักหลาเอ้า
ครับ
พูดใต้พูดใต้เมื่อกี้
ครับพี่น้องชาวกระบี่ วันนี้ผมทำได้เลยครับผม
เอาเอาทำได้แล้วเนาะเอาแล้วครับยินดีด้วยนะ
โอเคครับนี่บรรยากาศหลังเกมเจ้าเทพทักษิณนะครับ
โอเค พี่ครับ